ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมในช่องคนบ้านเจนX วันนี้ก็
ในการที่ประชุมครม.ในวันนี้
เป็น อาหารมื้อกลางวันฮะอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่
พม. สนับสนุนโครงการ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็
บริการผู้สูงอายุใน
ผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่มากิน นะครับ
ก็
ก็ให้ดูเส้นนะ
นะครับว่า
ให้ดูเส้น
คงต้องรอดูผล ว่าเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้
ให้ดูนะครับ
ยังไม่ทันได้ ใช้นโยบายนะครับทางกระทรวงพม.เองเราก็รับนโยบายรัฐบาลมาแล้วก็จะต้องทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็ผลเดี๋ยวคงจะดูกันครับว่าแนวทางที่ทางรัฐบาลได้
ครับ
มีมาตรการออกมานั้น
ไก่เน้นๆนะฮะ
เบาภาระในสาธารณสุข
น่องไก่เน้นๆนะ
ตรงนี้ก็ตามคงต้องรอดูผลครับ
ก็เสีย อยู่ในซอยนี่เองฮะอยู่เฟื่องฟ้า15นะอยู่เฟื่องฟ้า 15อันนี้ผมกินประจำนะครับผมกินประจำ
ก็ เช่น ตอนนี้
นะ
ยังอยู่ใน
เขาให้อะไรบ้าง
ยังดูไม่ครบ
ก็จะมี
เดี๋ยววัน
นี่นะฮะน้ำส้ม
พรุ่งนี้ขอ
แล้วก็จะมีพริก
ลงก่อน
น้ำตาล
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า
นะครับ
ถามทีมาต่อได้หมดเลย
แล้วก็ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกมะระนะครับ ในผักนี้มีอะไรมั่งนะที่เขาให้มาใกล้ๆร้อนๆเลยนะ ก็จะมีใบโหระพานะครับ ใบโหระพาแล้วก็ อันนี้นะ เป็นมะระนะครับ มะระสดนะครับ ก็เราก็ใส่ ได้นะครับ
ก็เป็นการที่ของ
ใส่มะระ
ครับสามนาทีก็จะ
ใครอยากกินเยอะก็ใส่เข้าไปเยอะๆหน่อยนะครับมะระ
ก็ เมื่อกี้
แล้วก็ใบโหระพานะครับใบโหระพาก็ฉีกใส่ได้เลยนะครับใบโหระพาสดๆนะครับ
เรื่องของการ เสียงดังของซอฟต์พาวเวอร์นะครับเรื่องก็บอกว่าขอให้รอดูก่อนนะครับผม
ครับ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของนโยบายรัฐบาลที่การว่าไม่การอย่างเดียวก็บอกว่าขอให้รอดูก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่เสียงดังจะต้องมีทุกครั้งครับแต่ว่าขอให้การดำเนินการโครงการได้ทำงานก่อนนะครับผม ครับอันนี้เดี๋ยว ก็คือ
ครับ อันนี้ก็ ผมสั่งไป2ชุดนะอีกชุดหนึ่งก็เป็นของแฟนนะแต่น้ำนี่ผมใส่ไม่หมดหรอกครับ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปนะครับน้ำซุป ในน้ำซุปนี้ก็จะมีเลือดนะฮะมีเลือด ครับ อู้6 6 6 6นะ ยังไงเนี่ย นะครับ หกเฉยเลย เดี๋ยว เละเทะหน่อยนะ ไม่หมดนะ เก็บไว้ อันนี้คือน้ำส้มนะผมก็จะแกะน้ำส้มใส่ ครับมื้อกลางวันกินแค่นี้นะฮะ อิ่มแล้ว นะฮะ ใส่นิดนึง นะครับ ความหวานไม่ต้องใส่นะครับใส่แค่เฉพาะ พริกเผ็ดๆพอนะครับ อันนี้เป็นพริกนะครับ เป็นพริกเผาคั่วนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายขาว ครับ เผ็ดนะครับเอาแค่นี้พอนะใส่พริกแค่นี้พอ ครับ เสร็จแล้ว นะครับ เส้นมันจะกอดกันนิดนะ ผมไม่กินตีนไก่นะ เท้าไก่นะ ผมไม่เอานะ โอเค อันนี้ให้แฟนเขากิน อร่อยนะ เส้นนุ่มนะฮะไม่แข็ง ก็ อันนี้ก็จะเป็นเลือดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อหัวเข่าไก่ นะครับ ผมไม่ได้กินบ่อยนะ นานๆสั่งมาที นะครับ น้ำซุปเนี่ยนะ น้ำซุปก็จะออกหวาน ออก เหมือนน้ำพะโล้นะฮะเหมือนน้ำพะโล้นะครับ เหมือนน้ำพะโล้นะครับ ก็ถ้าเรากินเผ็ดเราก็ใส่เผ็ดใส่พริกไปถ้าเรากิน ไม่เผ็ดหรือกินหวานแล้วก็เพิ่มความหวานไปนะครับ ถุงที่เขาใช้ห่อมาเนี่ยที่เขาใช้มันเนี่ย มันเป็นถุงร้อนนะฮะมันเป็นถุงร้อน ลองสังเกตดูเนี่ยอย่างเงี้ย ถุงอย่างเงี้ยไม่ใช่ถุงร้อนนะ ถ้าถุงแบบเนี้ยขุ่นๆใสขุ่นๆแล้วจะหนาๆหน่อยอย่างเงี้ยจะเป็นถุงร้อนใช้เฉพาะ กับความร้อนนะ ถ้าแบบเนี้ยไม่ดีนะถ้าแบบใสอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ เอามาใช้เนี่ยไม่ดีนะครับต้องแบบนี้นะถุงที่ใช้เนี่ย นะครับ เวลาใช้ก็เลือกหน่อยนะครับเวลาใช้ก็เลือกซื้อเลือกใช้กันหน่อยนะครับใส่ภาชนะที่ใส่กับความร้อน กินให้ดูนะเนี่ย ชัดไหม ชัดไหมเห็นหน้าพี่ไหม ไม่เห็นนะ ไม่เอาน้ำส้มไปละ ผักก็เยอะนะฮะเนี่ยผักก็เยอะไก่เนื้อไก่ก็เยอะ นะครับ ตุ๊บ มื้อกลางวันก็กินแค่นี้แหละครับ ไม่จะให้ดูนะน้ำ จะให้ดูนะครับน้ำเนี่ย นี่นะครับ น้ำเหมือนน้ำสีพะโล้นะ อย่างเงี้ยอร่อยนะครับน้ำอย่างนี้สีอย่างนี้นะครับ ไก่ก็ ไม่เหนียวนะไก่ก็ไม่เหนียวเห็นไหมเนี่ย ไก่ไม่เหนียว ชอบกิน ด้วย เมื่อก่อนกินบ่อยมากเลย วันนี้มากินให้ดูนะ อันนี้เป็น น่องไก่นะน่องไก่ นะครับก็คุ้มอยู่นะ40 บาท แล้วไปกินที่ร้านเนี่ยแค่40 บาทเองนะ40 บาทเอง นะครับถูกนะครับอยู่ในซอยบ้านผมนี่เองนะ ไม่ไกล นะครับ ผมขี้เกียจออกไปผมก็เลยสั่ง พวกแก๊ปมาส่งนะครับ ที่ร้านผมก็เคยไปกินมาแล้วนะผมไปนั่งกินบ่อยนะที่ร้านอันนี้ วันนี้ร้อนนะก็คือไม่อยากออกไปก็เลยสั่งมากิน นะครับอยู่เฟื่องฟ้า15นะในซอยมังกรนะครับนาคดีก็ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ลองไปทานดูนะผมแนะนำเลยนะครับร้านเนี้ย โอเคเลยเข้าไปจัด เข้า ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านนะ ถนนใหญ่อยู่นะครับ ก็คืออยู่กลางซอยตลาดเด่นชัยอยู่ขวามือนะ หมู่บ้านเด่นชัยอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็ตลาดเด่นชัยอยู่ขวามืออยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านเด่นชัย นะครับแล้วก็ วิ่งไปประมาณสัก10 เมตรนะ10 เมตรก็จะเห็นทางเข้าเฟื่องฟ้า15นะครับเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ แล้วเข้าจากซอยมังกรนาคดีนะเลี้ยวขวาเข้าไปก็วิ่งประมาณสัก500 เมตรมองขวามือก็จะเป็นห้อง เป็นบ้านนะฮะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์แฝดนะ เล็กๆขาย อยู่นะ มองขวามือเข้าไปมองขวามือนะครับ แนะนำนะอร่อย ผมไปกินประจำนะ เดี๋ยวของอร่อยอร่อยนะจะหายไปซะหมด นะครับ จะหายเพราะอะไร พิษเศรษฐกิจอยู่ไม่ได้ <laughs> ขายไม่ดี นะครับตอนนี้ร้านค้าพวก ร้านค้าก็ ร่วง หมดแรงข้าวต้มกันหมดแล้วนะ เงินทุนก็ร่อยหรอไปเรื่อยเศรษฐกิจอย่างนี้ คนก็ไม่ค่อย กล้าใช้จ่ายสับสอยใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยกันนะครับ ก็กินเท่าที่จำเป็น นะครับ นะครับแนะนำนะลองไปกินกันดูโอเคก็ประมาณนี้นะ ผมปิดละผมจะกินละ